พลเอกสนิชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีสาธยายพระไตรปิฎก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ได้จัดพิธีสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ โดยผสานความร่วมมือของภาคีเครือข่ายตามนโยบายบวร ด้วยการเชิญองค์กร บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศล ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ คือถวายทาน รักษาศีล สาธยายพระไตรปิฎก และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคลในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร